ขอความสุขความเจริญในธรรม
ผมถึงผ้าแดงนะคะมัดผ้าแดงเสร็จแล้วนะคะ
และความเจริญในศรัทธา
ไลฟ์สดไม่ได้นะคะช่วงนี้เน็ตไม่มีเลยค่ะไม่มีสัญญาณนะคะ
ที่มีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ยินดี ต้อนรับชนเข้าสู่สังฆสถานลานผ้าแดง
เป็นวิดีโอไป
อัดก่อน
จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของนักแสวงบุญ และขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลาย
เจ๊จมเจ๊เจี๊ยบหายหมดเลย
ในฐานะผู้พิชิต
ลงใช่ไหม
ทางไหน
สุดเขตแดนบุญ
ลงทางนี้ดีกว่า
ขุนเขาคิชฌกูฏผ้าแดงแห่ง
ทางไหน
วิ่งมาขึ้นอย่างนี้แล้วลงนี้
อ๋อได้ได้ลงทางนี้
และขออนุโมทนาในความภาคเพียรและความพยายามตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย
ออกสุดแล้วไง
จุดสุดท้ายของการแสวงบุญนี้
ออกไปแล้ว
มีกองบุญให้บรรดาท่านสาธุชนได้ร่วมอนุโมทนาบุญสามกองบุญด้วยกัน กองบุญแรก สาธุชนท่านใดประสงค์จะบูชาผ้าแดงจะเขียนชื่อและนามสกุล
นี่มองทางนี้ตรงนั้นไม่มีใครเดินทางนี้สิ
ตลอดถึงคำขอพรที่บรรดาท่านสาธุชนได้ไปขอพรมาจากจุดต่างๆพึงเดินเข้ามาทางด้านใน และพึงสังเกตป้ายที่อยู่ด้านในที่เขียนว่าชิดขวาบูชารับผ้าแดง
ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
หรือประสงค์ที่จะแลกเหรียญเชิญตะวัน
เดี๋ยวโทรถามก่อนไหม
ก็แลกได้จากจุดบริการผ้าแดงด้านใน
ไปรอตรงตรงทางขึ้นแล้ว